ในย่อหน้าสุดท้ายความเห็นของท่านให้เพิ่มข้อ 4 เข้าไปครับเป็นควรให้ทุกจังหวัด ครับ
7 วันนั้นนะฮะเราก็ทั้งจัดทำข้อมูลส่งแล้วก็สื่อเองก็เดินทางมาที่นี่ ในปีนี้นะครับการสื่อสารผ่าน สถานีโทรทัศน์ทั้งเคเบิลทีวีแล้วก็ทีวีดาวเทียมดิจิตอลทีวีสกู๊ปเพิ่ม ที่ลงรายละเอียดนะฮะ โดยเฉพาะอย่างสถานีเองจัดทำสปอตเนี่ย3เวอร์ชันนะฮะโดยเฉพาะเวอร์ชันขอชิม rerun ตลอดนะฮะ ที่ผมเคย ให้ข้อมูลไว้ฟังวิทยุนะฮะ ก็คือ น้อยมากที่จะเปิดทีวีดูข่ายคนทำงานเนี่ยเข้ามาร่วมกันแชร์นะมากกว่า 2,000
เทพนี่จะอยู่อีกสถานีหนึ่งสถานีแห่งที่สาม
อ๋อ แต่ก็ถือว่าเยอะไหมครับคน
ก็ถือว่าเยอะอยู่เยอะอยู่
ก็ถือว่าเยอะอยู่โอเค
ไม่มี
โอเค ขออนุญาตเก็บตรงนี้แป๊บนึงนะครับ โอเคท่านครับ ปริมาณรถเพียงพอไหมครับที่นักท่องเที่ยววันสุดท้ายสงกรานต์
ครับเพียงพอครับเพียงพอเพราะว่า ผู้โดยสารส่วนมากก็ทยอย